สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ธีรวัฒน์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ผู้สูงอายุ และการแพทย์องค์รวม วันนี้ผมจะมาแบ่งปันวิธีการที่น่าทึ่งในการฟื้นฟูพลังกายและสมองสำหรับผู้สูงวัย ที่คุณอาจไม่เคยได้ยินมาก่อน คุณเคยรู้สึกท้อแท้กับอาการตะคริว กลางดึกที่รบกวนการนอน หรือความจำที่แย่ลง จนทำให้ไม่มั่นใจในการใช้ชีวิตประจำวันหรือไม่ วันนี้ผมจะเผยความลับที่ผสมผสานภูมิปัญญาตะวันออกเข้ากับงานวิจัยสมัยใหม่ ที่จะช่วยให้ผู้สูงวัยกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ลองพิจารณากรณีของคุณป้าสมศรีวัย หกสิบห้า ปี ที่มาพบผมเมื่อสามเดือนก่อน เธอทุกข์ทรมานจากอาการตะคริวรุนแรงกลางดึก และความจำที่เสื่อมลงอย่างน่าใจหาย จนแทบไม่กล้าออกจากบ้าน แต่หลังจากได้ทดลองวิธีที่ผมจะแนะนำต่อไปนี้ เพียงสองสัปดาห์ อาการของเธอดีขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ ความลับอยู่ที่การผสมผสาน สารต้านอนุมูลอิสระจากชาเขียว กรดไขมันดีจากน้ำมันมะกอก และการเคลื่อนไหวแบบโยคะ เฉพาะสำหรับผู้สูงวัย ฟังดูเหมือนง่าย แต่กุญแจสำคัญอยู่ที่วิธีการผสมผสาน และจังหวะเวลาที่เหมาะสม จากประสบการณ์กว่า ยี่สิบ ปีในการดูแลผู้สูงอายุ ผมได้พัฒนาสูตรพิเศษที่ใช้ได้ผลจริงกับคนไข้หลายร้อยราย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการฟื้นฟูความจำและลดอาการตะคริวกลางดึก ก่อนที่เราจะเจาะลึกถึงวิทยาศาสตร์ และรายละเอียดต่างๆ คอมเมนต์ด้านล่างว่าคุณกำลังรับชมมาจากที่ใดในโลก ผมรู้ว่าหลายท่านอาจกำลังสงสัยว่าการผสมผสานระหว่างชาเขียว น้ำมันมะกอก และโยคะ จะช่วยได้จริงหรือ ผมเข้าใจความกังวลนี้ดี แต่ลองมาดูหลักการทางวิทยาศาสตร์กันครับ ชาเขียวอุดมไปด้วยสารแคเทชิน โดยเฉพาะ อี จี ซี จี ที่มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระสูง งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยโตเกียวพบว่า การดื่มชาเขียวเป็นประจำช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือดไปเลี้ยงสมองได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้ความจำและการทำงานของสมองดีขึ้น น้ำมันมะกอกบริสุทธิ์มีกรดไขมันโอเมก้า เก้า ที่ช่วยบำรุงเซลล์ประสาทและกล้ามเนื้อ เมื่อผสมกับชาเขียว จะเกิดการดูดซึมสารอาหารที่ดีขึ้น และช่วยลดการอักเสบในร่างกาย ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของอาการตะคริวในผู้สูงอายุ ท่าโยคะที่ผมออกแบบเฉพาะนี้ เน้นการยืดกล้ามเนื้อและการทรงตัวแบบนุ่มนวล โดยไม่กดดันข้อต่อมากเกินไป ท่าแรกคือท่าต้นไม้น้อย ที่ช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือดที่ขา ท่าที่สองคือท่าแมวยืดตัวเพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อหลัง และท่าสุดท้ายคือท่าผีเสื้อนั่ง ที่ช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบประสาท วิธีการที่ถูกต้องคือ เริ่มด้วยการดื่มชาเขียวญี่ปุ่นคุณภาพดีหนึ่งถ้วย ผสมน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์หนึ่งช้อนชา ตอนเช้าก่อนอาหาร จากนั้นทำโยคะทั้งสามท่า ท่าละห้านาที ในห้องที่อากาศถ่ายเทสะดวก คุณลุงประสิทธิ์วัยเจ็ดสิบปีเล่าให้ผมฟังว่า หลังทำตามสูตรนี้ได้เดือนเดียว ผมจำเบอร์โทรศัพท์ลูกหลานได้ดีขึ้น และไม่มีอาการตะ Script Part Separator ความจริงที่น่าสนใจก็คือ การผสมผสานระหว่างชาเขียว และน้ำมันมะกอก สร้างปฏิกิริยาที่เรียกว่า Synergy หรือการเสริมฤทธิ์กัน โดยไขมันดีจากน้ำมันมะกอกช่วยให้ร่างกายดูดซึมสารต้านอนุมูลอิสระจากชาเขียวได้ดีขึ้นถึง สาม เท่า คุณป้าวิไลวัย หกสิบแปด ปี เป็นอีกกรณีที่น่าสนใจ เธอเคยลองดื่มชาเขียวอย่างเดียวมาหลายเดือนแต่ไม่เห็นผล แต่หลังจากเพิ่มน้ำมันมะกอก และท่าโยคะเข้าไป เธอสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงภายในสัปดาห์แรก โดยเฉพาะอาการตะคริว ที่เคยรบกวนการนอนเกือบทุกคืนก็หายไป สำหรับท่าโยคะทั้งสามท่า ผมขอแนะนำรายละเอียดเพิ่มเติม ท่าต้นไม้น้อย ยืนตรง ยกขาข้างหนึ่งขึ้นพับงอ วางเท้าแนบกับขา อาอีกข้าง ยกแขนขึ้นเหนือศีรษะ ทำท่านี้ข้างละ สามสิบ วินาทีสลับกันห้ารอบ ท่านี้ช่วยเรื่องการทรงตัวและการไหลเวียนเลือดที่ขา ท่าแมวยืดตัว คลานบนเข่าและมือสลับระหว่างแอนหลังและโก่งหลัง หายใจเข้าพร้อมแอน หายใจออกพร้อมโก่ง ทำซ้ำสิบครั้ง ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อหลัง และป้องกันตะคริว ท่าผีเสื้อนั่ง นั่งตัวตรงประกบฝ่าเท้าเข้าหากัน ใช้มือจับที่ข้อเท้า ค่อยๆขยับเข่าขึ้นลงเบาๆ เหมือนปีกผีเสื้อ ทำ สองถึงสาม นาที ท่านี้กระตุ้นการไหลเวียนเลือดและระบบประสาท ข้อควรระวังที่สำคัญสำหรับผู้ที่มีความดันโลหิตต่ำหรือแพ้คาเฟอีน ควรปรึกษาแพทย์ก่อนเริ่มดื่มชาเขียว และสำหรับท่าโยคะควรเริ่มช้าๆ และหยุดทันทีหากรู้สึกเจ็บหรือไม่สบาย โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาข้อเข่าหรือกระดูกสันหลัง เคล็ดลับสำคัญในการเพิ่มประสิทธิภาพของวิธีการนี้คือ จังหวะเวลาและความสม่ำเสมอ ผมแนะนำให้ทำตอนเช้าหลังตื่นนอนประมาณ สามสิบ นาที เพราะเป็นช่วงที่ร่างกายพร้อมจะดูดซึมสารอาหารได้ดีที่สุด และระบบประสาทยังไม่ถูกรบกวนจากกิจกรรมประจำวัน คุณแม่วัย เจ็ดสิบห้า ปีของผมเองก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่น่าสนใจ ท่านเคยมีปัญหาลืมกินยาประจำบ่อยๆ และมักจะสะดุดล้มเวลาเดิน หลังจากที่ผมแนะนำวิธีนี้ให้ท่านลองทำภายในเวลาเพียงสามสัปดาห์ ท่านสามารถจดจำตารางกินยาได้ดีขึ้น และการทรงตัวก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด มีคำถามที่ผมมักได้รับบ่อยๆ คือจำเป็นต้องใช้ชาเขียวญี่ปุ่นเกรดพรีเมียมเท่านั้นหรือไม่ คำตอบคือ แม้ชาเขียวทั่วไปก็ให้ประโยชน์ได้ แต่ชาเขียวญี่ปุ่นคุณภาพสูงจะมีปริมาณสาร อี จี ซี จี ที่สูงกว่า ซึ่งเป็นสารสำคัญที่ช่วยในเรื่องความจำและการต้านอนุมูลอิสระ อีกคำถามที่พบบ่อยคือ ถ้าแพ้ชาเขียวจะทำอย่างไร สำหรับกรณีนี้เราสามารถใช้ชาขาวแทนได้ เพราะมีคุณสมบัติใกล้เคียงกัน แต่มีคาเฟอีนน้อยกว่า หรือหากแพ้ชาทุกชนิด ก็สามารถใช้น้ำอุ่นผสมน้ำมันมะกอกแทนได้ แม้จะได้ผลช้ากว่า แต่ก็ยังได้ประโยชน์ ผลการศึกษาล่าสุดจากมหาวิทยาลัยชั้นนำในญี่ปุ่น ยังพบว่าการผสมผสานระหว่างชาเขียวและการเคเลื่อนไหวแบบโยคะ ช่วยเพิ่มการสร้างเซลล์สมองใหม่ในผู้สูงอายุได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับกลุ่มควบคุม นี่เป็นข้อมูลที่น่าตื่นเต้นมาก เพราะแต่เดิมเราเชื่อว่าสมองไม่สามารถสร้างเซลล์ใหม่ได้ในวัยสูงอายุ มาสรุปขั้นตอนสำคัญที่ทุกท่านสามารถนำไปปฏิบัติได้ทันที หนึ่ง เริ่มเช้าวันใหม่ด้วยชาเขียวญี่ปุ่นคุณภาพดีหนึ่งถ้วย ผสมน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์หนึ่งช้อนชา ดื่มก่อนอาหารเช้า สามสิบ นาที หลังดื่มชาประมาณ สิบห้า นาที เริ่มท่าโยคะทั้งสามท่า โดยเริ่มจากท่าต้นไม้น้อย ตามด้วยท่าแมวยืดตัว และจบด้วยท่าผีเสือนั่ง ใช้เวลารวมประมาณ สิบห้า นาที สาม ทำซ้ำอีกครั้งในช่วงบ่าย แต่ถ้าไม่สะดวก อย่างน้อยควรทำในช่วงเช้าให้ได้ทุกวัน สี่ สังเกตการเปลี่ยนแปลงและจดบันทึกความก้าวหน้า โดยเฉพาะเรื่องความจำ การทรงตัว และอาการตะคริว ประโยชน์ที่จะได้รับจากการทำตามวิธีนี้อย่างต่อเนื่อง ความจำดีขึ้นโดยเฉพาะความจำระยะสั้น ลดอาการตะคริวกลางคืน การทรงตัวดีขึ้น ลดความเสี่ยงในการหกล้ม นอนหลับดีขึ้น มีพลังงานมากขึ้นในการทำกิจกรรมประจำวัน ระบบประสาทและกล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้น คุณลุงสมชายวัย เจ็ดสิบสาม ปีเป็นตัวอย่างที่ดีของความสำเร็จจากวิธีนี้ แต่เดิมท่านต้องใช้ไม้เท้าเดิน และมักลืมว่าวางกุญแจบ้านไว้ที่ไหน หลังจากทำตามวิธีนี้อย่างสม่ำเสมอเป็นเวลาสองเดือน ท่านสามารถเดินได้คล่องแคล่วขึ้นโดยไม่ต้องใช้ Script Part Separator ไม้เท้าและจดจำสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นมาก ท่านบอกว่ารู้สึกเหมือนย้อนเวลากลับไปได้สิบปี ในฐานะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ผู้สูงอายุ ผมได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งในผู้ป่วยหลายร้อยราย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความสม่ำเสมอในการปฏิบัติ เปรียบเสมือนการปลูกต้นไม้ที่ต้องรดน้ำพรวนดินทุกวัน ไม่ใช่รดน้ำมากๆครั้งเดียวแล้วทิ้งไว้ มีเคล็ดลับเพิ่มเติมที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของวิธีการนี้ หนึ่ง ควรดื่มน้ำอุ่นหนึ่งแก้วก่อนดื่มชาเขียวผสมน้ำมันมะกอก เพื่อกระตุ้นการทำงานของระบบย่อยอาหาร ส สอง หลีกเลี่ยงอาหารมื้อหนักในช่วงเย็น เพราะจะรบกวนการนอนและเพิ่มโอกาสเกิดตะคริวกลางคืน สาม จัดห้องนอนให้มืดสนิทและเงียบสงบ อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบห้า องศาเพื่อการนอนที่มีคุณภาพ สี่ ฝึกการหายใจลึกๆ วันละ ห้าถึงสิบ นาที โดยเฉพาะก่อนเริ่มท่าโยคะจะช่วยเพิ่มออกซิเจนให้สมองและกล้ามเนื้อ ห้า หากมีอาการปวดเมื่อยหลังทำโยคะ ให้แช่เท้าในน้ำอุ่นผสมเกลือ สิบห้า นาที จะช่วยคลายกล้ามเนื้อและลดการอักเสบ คุณป้าพรทิพย์วัย หกสิบเก้า ปี เล่าประสบการณ์ที่น่าสนใจว่า เธอเพิ่มการฟังเพลงคลาสสิกเบาๆ ระหว่างทำโยคะ และพบว่าช่วยให้จดจ่อกับการเคลื่อนไหวได้ดีขึ้น อีกทั้งยังช่วยให้ผ่อนคลายมากขึ้นด้วย สำหรับผู้ที่มีข้อจำกัดด้านการเคลื่อนไหว เราสามารถปรับท่าโยคะให้เหมาะสมได้ ท่าต้นไม้น้อยจะเป็นท่าเดียว สามารถทำในท่านั่งแทนท่ายืนได้ โดยยกเท้าขึ้นวางบนขาอีกข้างแทน ท่าแมวยืดตัว สามารถทำในท่านั่งแล้วยืดแขนไปด้านหน้า โกกและแอนหลังได้ ท่าผีเสื้อนั่ง ท่าขาแข็งไม่ต้องประกบเท้าชิดกันมาก ให้ค่อยๆทำตามกำลัง ผมอยากเน้นย้ำว่าการฟื้นฟูสุขภาพในวัยสูงอายุไม่ใช่การแข่งขัน แต่เป็นการค่อยๆดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอ เหมือนการดูแลสวนที่ต้องใช้ความอดทนและความใส่ใจ ผลลัพธ์ที่ได้จะคุ้มค่ากับความพยายามอย่างแน่นอน จากประสบการณ์ของผู้ป่วยหลายร้อยราย พบว่าผู้ที่ทำตามวิธีนี้อย่างต่อเนื่อง มักเห็นผลชัดเจนภายใน สองถึงสี่ สัปดาห์ โดยเฉพาะในเรื่องการนอนหลับที่ดีขึ้น อาการตะคริวที่ลดลง และความจำที่ดีขึ้น สำหรับที่กำลังรับชมอยู่ ผมขอให้เริ่มต้นวันนี้เลย อย่ารอให้ปัญหาสุขภาพลุกลามจนยากแก้ไข เพราะการป้องกันดีกว่าการรักษา และไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับการดูแลสุขภาพ หากท่านมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถพิมพ์คำถามไว้ในคอมเมนต์ด้านล่าง ผมจะพยายามตอบทุกคำถามครับ อย่าลืมกดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้คนที่คุณรัก โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่กำลังประสบปัญหาคล้ายกัน เพราะบางครั้งวิธีการง่ายๆ ก็สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตใครสักคนได้ และในวิดีโอหน้า ผมจะมาแบ่งปันเทคนิคพิเศษในการเพิ่มพลังสมองด้วยอาหารที่หาได้ง่ายในครัวเรือน อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆครับ ขอบคุณที่จะเป็นตอนนี้ ผมจะเด้งโอกาสฟังเลสาพันว่ายังมีส่วนฟังผสานงานพลังสมองในมั่วใหม่ร้อย เยียวน้ำมันมะกอกและโยคะ สารแคเทชินในชาเขียว โดยเฉพาะ อี จี ซี จี นั้นทำงานเหมือนกับทีมทำความสะอาดในสมอง กำจัดอนุมูลอิสระที่สะสมตามเซลล์ประสาท ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของความเสื่อมของเซลล์สมอง เมื่อผสมกับน้ำมันมะกอกกรดไขมันโอเมก้าหนึ่งจะช่วยให้สารเหล่านี้ถูกดูดซึมได้ดีขึ้น และยังช่วยซ่อมแซมปลอกไมอีลินที่หุ้มเส้นประสาททำให้การส่งสัญญาณในสมองมีประสิทธิภาพมากขึ้น ที่น่าสนใจคือการเคลื่อนไหวแบบโยคะช้าๆ จะกระตุ้นการหลั่งสารเอนโดรฟินและ บี ดี เอ็น เอฟ Brain Derived Neurotrophic Factor ซึ่งเป็นโปรตีนที่ช่วยในการสร้างและซ่อมแซมเซลล์สมอง เปรียบเสมือนปุ๋ยบำรุงต้นไม้ให้แตกยอดใหม่ คุณลุงวิชัยวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปี เป็นตัวอย่างที่น่าสนใจ ท่านเคยเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย แต่หลังเกษียณมา ห้า ปี เริ่มมีปัญหาความจำเสื่อม จนต้องเลิกสอนพิเศษที่เคยทำอยู่ หลังจากทำตามวิธีนี้ได้ หก สัปดาห์ ท่านสามารถกลับไปสอนได้อีกครั้ง และยังจดจำชื่อนักเรียนได้ดีขึ้นด้วย สำหรับเรื่องตะคริวกลางคืน มีการค้นพบที่น่าสนใจว่า สารเอลเธียนินในชาเขียวช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อและระบบประสาท ขณะที่น้ำมันมะกอกช่วยในการดูดซึมแคลเซียมและแมกนีเซียม ซึ่งจำเป็นสำหรับการทำงานของกล้ามเนื้อ การทำโยคะยังช่วยยืดเหยียดกล้ามเนื้อและเพิ่มความยืดหยุ่น ลดโอกาสการเกิดตะคริว คุณป้าสมใจ วัย เจ็ดสิบเอ็ด ปี เล่าว่าเธอเคยลองวิธีแก้ตะคริวหลายอย่าง ทั้งกินกล้วย ดื่มน้ำมะพร้าว แต่ไม่ได้ผลถาวร จนได้มาลองวิธีนี้ เธอบอกว่าสิ่งที่แตกต่างคือการผสมผสานทั้งสามอย่างเข้าด้วยกัน ไม่ใช่แค่ทำอย่างใดอย่างหนึ่ง ผมขอเน้นย้ำเรื่องคุณภาพของส่วนผสมที่ใช้ ชาเขียวควรเลือกชนิดที่มีใบเต็ม ไม่แตกหัก เพราะจะมีสารสำคัญครบถ้วน ส่วนน้ำมันมะกอกต้องเป็นชนิด Extra Virgin ที่สกัดครั้งแรก จะมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงที่สุด การทำโยคะก็เช่นกัน ต้องทำอย่างถูกต้องและสม่ำเสมอ โดยเฉพาะการหายใจ ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการเพิ่มออกซิเจนให้สมองและกล้ามเนื้อ ผมมักแนะนำให้ผู้ป่วยนับจังหวะหายใจเป็น สี่ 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 คือหายใจเข้า สี่ วินาที กลั้น สี่ วินาที และหายใจออก สี่ วินาที คุณลุงสมศักดิ์วัย เจ็ดสิบห้า ปี อดีตนักกีฬาเทนนิส มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมและนอนไม่หลับ เขาเล่าว่าหลังจากทำตามวิธีนี้ได้หนึ่งเดือน ไม่เพียงแต่อาการปวดเข่าจะดีขึ้น แต่ยังนอนหลับสนิทขึ้นด้วย เขาบอกว่าความลับอยู่ที่การทำอย่างค่อยเป็นค่อยไปและไม่ท้อถอย ที่น่าสนใจคือ มีงานวิจัยล่าสุดจากมหาวิทยาลัยในสวีเดนพบว่า การผสมผสานระหว่างสารต้านอนุมูลอิสระ และการเคลื่อนไหวแบบช้าๆ สามารถกระตุ้นการสร้างเซลล์ประสาทใหม่ในสมองส่วนฮิปโปแคมปัส ซึ่งเป็นศูนย์กลางของความจำ ผมมักเปรียบเทียบวิธีการนี้กับการดูแลสวน คุณไม่สามารถเร่งให้ต้นไม้โตเร็วขึ้นได้ในวันเดียว แต่การดูแลอย่างสม่ำเสมอ จะทำให้ต้นไม้แข็งแรงและเติบโตอย่างยั่งยืน เช่นเดียวกับสุขภาพของเรา จากผู้ป่วยที่ผมดูแลมา ผู้ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด คือผู้ที่ไม่มองว่านี่เป็นการรักษา แต่มองว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน เหมือนการแปรงฟัน หรืออาบน้ำที่เราทำเป็นกิจวัตรโดยไม่ต้องฝืนใจ ถ้าคุณกำลังดูวิดีโอนี้และยังลังเลที่จะเริ่ม ผมขอให้ลองทำเพียงแค่ เจ็ด วัน แล้วสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น บางครั้งการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ก็นำไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้ ผมหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่รับชม และเป็นจุดเริ่มต้นของการมีสุขภาพที่ดีขึ้น อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และกดติดตามช่องเพื่อรับข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดี แต่การผสมผสานทั้งสามอย่างเข้าด้วยกัน จะสร้างผลลัพธ์ที่ดีที่สุด เปรียบเสมือนการทำสวนที่ต้องมีทั้งน้ำ แสงแดด และปุ๋ยที่เหมาะสม ต้นไม้จึงจะเติบโตได้อย่างสมบูรณ์ คุณจะเห็นว่าวิธีการนี้ไม่ใช่เรื่องยาก แต่ต้องอาศัยความตั้งใจและความสม่ำเสมอ เริ่มต้นง่ายๆ วันนี้เพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นในวันหน้า อีสาน ผมอยากย้ำเตือนว่า สุขภาพที่ดีไม่ได้เกิดจากการทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ครั้งเดียว แต่เกิดจากการทำสิ่งเล็กๆ อย่างถูกต้องและสม่ำเสมอต่างหาก ลองนึกถึงคุณป้าสมศรีที่ผมเล่าให้ฟังตอนต้น วันนี้เธออายุ หกสิบห้า ปี แต่มีพลังและความจำดีกว่าตอนอายุ หกสิบ เสียอีก นี่คือพลังของการดูแลตัวเองอย่างถูกวิธี ถ้าคุณพร้อมจะเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงชีวิต เริ่มต้นวันนี้เลย อย่ารอให้ถึงพรุ่งนี้ เพราะสุขภาพที่ดีคือของขวัญที่เราให้กับตัวเองและคนที่เรารักได้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และกดติดตามช่องนี้เพื่อไม่พลาดเทคนิคดูแลสุขภาพดีๆ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า ที่เราจะมาพูดคุยกันเรื่องเทคนิคการนอนหลับให้มีคุณภาพสำหรับผู้สูงวัย ขอบคุณที่รับชมจนจบ สวัสดีครับ รับชมจนจบ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ